หลังจากผ่านไป 106 วัน กกต.เพิ่งจะแจกใบแดงใบแรกนะคะให้กับสสสอบตกจากพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยเป็นเหตุให้คุณเทพไทยเสนพงศ์ออกมาตั้งคำถามถึงการทำงานของกกต.ว่าเฮ้ย แทนที่ควรจะมานั่งเร่งแจกจะใบใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้กับสสสอบตกแล้วบรรดาสส ที่เข้าไปอยู่ในสภาที่มีเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยทำไมไม่รีบเร่งดำเนินการเมื่อวานนี้ก็มาอีกคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือสว.สมชายแสวงการที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องให้กกต.เนี่ยนะคะชี้แจงต่อกรณีการตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งที่พบว่ามีผู้ร้องเรียนภายหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะโดยบอกว่าขอบคุณกกต.ที่แถลงถึงความคืบหน้าคดีเลือกตั้งสสเสร็จมา 6 เดือนหลังการรับรองไปครบทั้ง 500 คนโดยไม่มีใครถูกตัดสิทธิ์เลยท่ามกลางความสงสัยว่ารับรองไปก่อนแล้วสอยทีหลังในเวลา 1 ปีตามกฎหมายเนี่ยจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ พร้อมกับขอให้กกต.นะคะชี้แจงข้อสงสัยเนี่ยให้มันชัดเจนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันข้อแรกเนี่ยนะคะ เหตุใดจึงมีคดีเพิ่มขึ้นจาก 357 เป็น 360 คดีมีคำร้องเพิ่มขึ้นหลังการรับรองสสครบแล้ว 3 คดีได้อย่างไร 2 ค่ะ หลังการแถลงข่าว 23 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาเนี่ยกกต.วินิจฉัยชี้ขาดสำนวนเพิ่มขึ้นจาก 31 สำนวนเป็น 41 สำนวนเป็นการยกคำร้องเพิ่มทั้งหมดอีก 10 สำนวนใน 10 คดีเนี้ย เป็นสสท่านใดบ้างที่กกต.ยกคำร้องที่เพิ่มใหม่ 3 ค่ะในเอกสารหลุดกกต.ก่อนการรับรองสสที่สื่อมวลชนและสื่อโซเชียลที่เสนอกกต.ว่ามีเรื่องค้างคำร้องเนี่ย 71 เขตเลือกตั้งเนี่ยยังอยู่ในคดีที่เหลือค้างหรือว่ายกคำร้องไปหมดแล้ว กกต.อาจชี้แจงเพิ่มให้ชัดเจนด้วยก็ดีแม้จะเคยชี้แจงว่าเอกสารหลุดนั้นไม่เป็นความจริงแต่หลายฝ่ายเนี่ยก็ยังคาใจว่า อาจสัมพันธ์กับคดีที่เหลือค้างอีก 80 สำนวนหรือไม่ สุดท้ายค่ะจำนวนคดีคงค้างที่ลดลงจาก 90 เหลือ 80 คดีในเวลาที่เหลือไม่ถึง 6 เดือนเนี่ยกกต.จะเร่งวินิจฉัยชี้ขาดสำนวนให้แล้วเสร็จโดยเร็วทุกคดีอย่างไร กกต.จะยื่นดำเนินคดีอาญาหรือยื่นคำร้องต่อศาลกับสสใดในการทุจริตเลือกตั้งหรือที่มีคำร้องต่อกกต.ได้จริงเนี่ยอีกกี่คดีหรือจะต้องรอครบเวลา1ปีก่อนแล้วจึงค่อยสอยส่งศาลหรือยกประโยชน์ให้จำเลยด้วยการปล่อยผีด้วยความเชื่อมั่นว่ากกต.จะกล้าหาญทำหน้าที่สุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายอย่าให้ใครเขามาโจมตีได้ว่ากกต.มีไว้ทำไม ซึ่งสิ่งที่สว.สมชายแสวงการเนี่ยนะคะได้พูดถึงเนี่ยก็อ้างอิงมาจากเอกสารข่าวของทางกกต.ที่เขาได้มีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ ยกคำร้องไป37คดีด้วยกันนะ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล เสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งนะคะ ว่าแบบมีอะไรใดๆยังไงนะ ซึ่งก็เยอะแหละในคำร้องตรงนี้เนี่ยนะคะก็รอดูว่า กกต.จะมีการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้หรือไม่และที่สำคัญเลยก็คือ ภายในเร็วๆนี้จะมีการสอยใครเพิ่มไหมโดยเฉพาะที่ไม่ใช่สสสอบตกเนี่ยนะคะ